วันนี้นะคะจะพามาทำข้าวหมูแดงในต่างแดนนะคะทำทานเองนะคะง่ายๆหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำข้าวหมูแดงนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้เราใช้ไอ้นี่ซี่โครงหมูด้วยนะคะชอบกระดูกนะคะคนไทยเนาะแล้วก็สันคอหมูนะไม่ใช่ แล้วก็สันในหมูค่ะสันในหมูเนาะอันนี้ก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใครจะหมักข้ามคืนก็ได้นะคะอันนี้เรานึกขึ้นได้ก็ทำเลยหมักแค่ สามสี่ ชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงก็ใช้ได้ใช้ผงหมูแดงนะคะที่ว่าสำเร็จรูปนะคะง่ายๆนะคะผสมกับน้ำนะคะให้ท่วมหมูนะคะในปริมาณของหมูแล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วยนะของเรานะคะเราจะใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้สีแดงสวยก็ผสมสีอาหารลงไปด้วยนะคะนิดนึงจะได้สีแดงสวยนะเราก็จะเอาหมูแดงนะคะที่เราหมักเนาะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เราจะเอาน้ำเปล่านะคะล้างเนาะ ล้างชามที่เราหมักหมูแดงนะคะแล้วก็ ราดลงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำ ให้ท่วมเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเปิดไฟนะคะ ค่ะเราก็จะปิดฝาเขาหน่อยนะคะเราจะต้มจนกว่าหมูเขาจะสุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ต้มหมูแดงนะคะมาได้ประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะแต่ว่า ตอนที่เราต้มนะคะหมูประมาณยี่สิบห้านาทีเรามาเอาสันในหมูออกก่อนนะคะเพราะว่าเราต้มซี่โครงหมูนานกว่าค่ะนี่ นี่ก็เราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ ค่ะเราก็จะเก็บน้ำนะคะที่ต้มหมูแดงนะคะไว้ไปทำน้ำราดหมูแดงต่อนะคะ ค่ะเราก็มาทำการกรองนะคะเอาเศษเนื้อนะคะ ที่เราต้มนะคะออก ออกก่อนนะคะ จะได้น้ำที่เนียนๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้เป็นเศษที่ว่าเลือดหมูเนาะออกมาจากกระดูกหมูนะคะหรือว่าเศษเนื้อเศษเนื้อหมูที่เราต้มเนาะเราจะไม่เอานะคะ เราก็ทำการกรองเนาะแล้วก็ล้างหม้อให้สะอาดนะคะใส่ลงไปกับหม้อเดิมนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ชิมดูเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติอร่อยแล้วนะคะเราจะไม่ใส่น้ำตาลเราจะไม่ชอบหวานมากนะคะเพราะว่าใน ผงหมักหมูแดงก็มีความหวานนะคะ เราจะใส่นะคะ น้ำมันหอยนะเอ้ยไม่ใช่น้ำมันหอยอะน้ำมันงาค่ะน้ำมันงาโทษทีพูดผิดนะคะ น้ำมันงานะคะลงไปประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่น้ำมันงาลงไปเนาะน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราจะเอาแป้งแป้งมันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็แป้งข้าวโพดช้อนโต๊ะครึ่งนะคะละลายน้ำเนาะ ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใส่แป้งมันอย่างเดียวหรือว่าถ้าใครไม่มีแป้งมันก็ใช้แป้งมันอย่างเดียวนะคะเราผสมสองอย่างนะคะเพื่อว่าถ้าเกิดเราใช้แป้งมันอย่างเดียวเวลาเขาเย็นตัวนะคะเขาจะ เขาจะคลืนตัวเนาะเราก็เลยแบบใส่สองอย่างเลยนะคะเราก็ จะค่อยๆหยอดลงไปนะคะเราจะไม่ต้องเอาข้นมากนะคะ เราจะไม่หยอดหมดทีเดียวนะคะ ความข้นนะคะตามใจชอบเลยนะคะ ค่อยๆหยอดนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณแป้งได้นะคะ หยอดลงไปอีกนิดนึงค่ะ ค่อยๆหยอดนะคะอีกนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะก็ ใช้ได้แล้วนะคะนี่เราจะไม่เอาแบบข้นจนเกินไปนะคะหรือว่าไม่ใสจนเกินไปเนาะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราจะใส่ถั่วลิสงนะคะคั่วสดๆเลยนะคะแล้วก็บุกเมื่อกี้นะคะตำๆเนาะ ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อความ อร่อยหอมมันนะคะใส่ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆนะคะ อันนี้ส่วนถั่วลิสงเราซื้อมาคั่วเองแบบไม่มีเกลือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไม่นานค่ะแค่พอให้แป้งข้าวโพดกับแป้งมันที่เราหยอดลงไปเมื่อกี้นะคะแค่เขาสุกใสแค่นี้ค่ะก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะใส่งาคั่วลงไปเลยค่ะ งาคั่วลงไปเลยค่ะคั่วหอมๆนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สีสวยมากๆเลยเห็นไหมคะ นี่เราก็ไปเสิร์ฟคู่กับ หมูแดงได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ได้หั่นหมูแดงนะคะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ คู่กับไข่ต้มยางมะตูมนะคะ อันนี้น้ำซอสอันนี้ทำง่ายค่ะซีอิ๊วดำนะคะ น้ำส้มสายชูเกลือนิดหน่อยนะคะ ต้มพอเขาเดือด แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็พอเขาเย็นค่อยโรยพริกเขียวแดงนะคะ แตงกวานะคะ เราก็จะราดด้วยน้ำจิ้มเลยนะคะ ราดน้ำจิ้มค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ น้ำราดค่ะ น้ำราด น้ำราดข้าวหมูแดงเราเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สวยงามน่าทานไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ รับรองอร่อยนะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ เราไม่ต้องไปหาเครื่องผสมมากมายนะคะ เราก็ได้ทานข้าวหมูแดงแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่ง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดใจนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อืม น้ำราดข้าวหมูแดงอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้แก้เลี่ยนนะคะ อืม เนื้อหมูนุ่มมากๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ น้ำราดสูตรนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ ลองทำดูนะคะ มีความหอมมันของถั่วนะคะ แล้วก็น้ำราดนะคะ ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะ น้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวทานหลังไมค์ก่อนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ